ด้วยพันธะหน้าที่เกียรติยศ ถึงกำหนดครบวาระอันยิ่งใหญ่ ครบเกษียณอายุกำหนดไว้ แม้พ้นไปแต่ไม่พ้นความเป็นครู เพราะหัวใจเต็มร้อยด้วยความรัก แม้กายพักเหนื่อยกายใจยังสู้ แม้วางงานใช่จะวางซึ่งความรู้ ขอเชิดชูเกียรติไว้ในใจชน
ประวัติและผลงานของนางสาวกรองจิตกว้างขวาง ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลกระสัง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสอง นางสาวกรองจิตกว้างขวาง เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม เป็นบุตรของนายเรียง นางกิมซัวกว้างขวาง ประวัติการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก จบชั้นประถมศึกษาปีที่ เจ็ด จากโรงเรียนเมืองสุรินทร์ อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จากโรงเรียนสิรินธร อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า จากโรงเรียนสตรีราชินูทิศ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก จบศึกษาศาสตร์บัณฑิต เอกภาษาไทย จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จบครุศาสตร์บัณฑิต เอกภาษาอังกฤษ จากสถาบันราชภัฏบุรีรัมย์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จบศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุล ประวัติรับราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า บรรจุรับราชการในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านหนองคู อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ย้ายดำรงตำแหน่ง ครู โรงเรียนบ้านหนองรัก อำเภอกระสัง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ย้ายดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนวัดบ้านเมืองภู อำเภอห้วยราช พุทธศักราช สองพันห้ ร้อยสี่สิบเจ็ด ย้ายดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านใหม่ อำเภอห้วยราช พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เปลี่ยนตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลกระสัง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชำและ ตำบลหนองเต็ง อำเภอกระสัง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กลับมาดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลกระสังจนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ สามสิบห้า ปี เครื่องราชที่ได้รับ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย
นางนวลจันทร์คงประภัสเกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ เป็นบุตรของนายตานางแดงวิเศษวงศา ประวัติการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า จบชั้นประถมศึกษาตอนต้น ป สี่ จากโรงเรียนวัดบ้านหนองสีทอง อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด จบชั้นประถมศึกษาตอนปลาย ชั้น ป เจ็ด จากโรงเรียนบ้านโพชัย อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จบชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มศสาม จากโรงเรียนสตรีศึกษา อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย มศห้า จากโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัย อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จบ ปวช เกษตรกรรม จากโรงเรียนคณาสวัสดิ์อาชีวศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด รับประกาศนียบัตรประโยคครูพิเศษมัธยม แบบศึกษาด้วยตนเอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จบศึกษาศาสตร์บัณฑิต เอกประถมวัยศึกษา จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการรับราชการ นางนวลจันทร์คงประภัสบรรจุรับราชการ ณ วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านหนองกี่ประชาสามัคคี อำเภอหนองกี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูสอง โรงเรียนวัดปทุมคงคา อำเภอกระสัง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านระยงใหญ่ อำเภอกระสัง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์สอง โรงเรียนบ้านขามตะเบ้า อำเภอกระสัง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านหนองตะเสก อำเภอกระสัง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลกระสังจนถึงปัจจุบัน
รวมอายุราชการ สามสิบแปด ปี เครื่องราชที่ได้รับ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก
เป็นดาวด้วยมือของใคร คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้ โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน
นางสาวมนัสนันทานพดุง เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม เป็นบุตรของนายพล นางบุญเลี่ยมทานพดุง ประวัติการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จบชั้นประถมศึกษาปีที่ เจ็ด จากโรงเรียนบ้านกระสัง อำเภอกระสัง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จากโรงเรียนกระสังพิทยาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด รับประกาศนียบัตรวิชาการศึกษา จากวิทยาลัยครูบุรีรัมย์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก รับประกาศนียบัตรประโยคครูพิเศษมัธยม แบบศึกษาด้วยตนเอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จบศึกษาศาสตร์บัณฑิต การประถมศึกษา จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จบศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการรับราชการ นางสาวมนัสนันทานพดุง บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ สอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ณ โรงเรียนวัดบ้านหนองตะคอง อำเภอกระสัง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูสอง โรงเรียนบ้านตะเคียน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์สอง โรงเรียนบ้านระกา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนอนุบาลกระสังจนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ สี่สิบเอ็ด ปี เครื่องราชที่ได้รับ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย
พวกเราได้เข้าร่วมกิจกรรมของชุมชน กิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี พัฒนาอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง และกิจกรรมอื่นๆด้วยกันอย่างสม่ำเสมอ จากการทุ่มเทกำลังแรงกาย แรงใจของท่านทั้งสาม นำมาซึ่งความภาคภูมิใจและความเคารพ ของพวกเราน้องๆแสดขาว พวกเราจะรักเคารพและคิดถึงท่านตลอดไป
ฉันยังจำเสมอที่เธอเคยบอกกับฉัน คิดแล้วยังตื่นตันเกินอธิบาย นึกถึงคำคำนั้นทุกวันที่ห่างกันไป เหมือนมันเป็นโยงใยที่ส่งถึงกัน ไม่ว่าเราจะโชคดีหรือบางทีที่ร้องไห้ ต่างคน สนใจจะฟัง เพราะว่าในชีวิตเรื่องจริงมันต่างจากฝัน ฝันไม่เคยมีวันที่เจ็บช้ำใจ มีผู้คนอยู่รอบกายเหมือนไม่มีไม่เห็นใคร แต่ใจใจฉันยังมีเธอ คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนฝัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวทั้งคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม เธอพร้อมไปหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนฝัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เพราะฝนที่ตกที่ทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังขาดอะไรไหมเธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังมีฉัน อยู่ทั้งคน